1 2 3 4 5 ตี 59 นาทีนะครับทำวัดสวดมนต์เสร็จนะครับ ก็เดิน มาที่นี่นะครับโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หลังจากทำวัดสวดมนต์เช้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ บางวันก็มาสายๆนะครับ บางวันก็มาเช้าๆนะครับ
เป็นพระที่ไม่แน่นอนใช่ไหม
เป็นพระที่ไม่แน่นอนนะครับแม่ชีกิฟนวลแย้มว่านะครับ ได้อะไรถวายพระหรือวันนี้นี่
ไม่รู้มีอะไรมากระจอกกระแจ๊ก
นี่นะครับ แผนกของหวานนะครับ
มีองุ่นสองสาม ช่อ
<laughs> นี่นะครับจนใจเหลือเกินจะถวายพระนะครับ เฉพาะพระนี่80 กว่ารูปเกือบ90 รูปนะครับ สามเณร5แม่ชี30 กว่าท่านด้วยกัน40นะครับ
องุ่นมี
องุ่นมีอยู่5 ลูก <laughs> 5 แซงนะครับ โอ้ย น่าเห็นใจแม่ชี อันนี้ในกระสอบมันยังบานนี่
ขนมค่ะ
ขนมที่ไปบิณฑบาตวันพระว่าหันบ่
แม่นค่ะ
นี่นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ ไม่รู้ใครนำมาถวายนะครับนี่กล้วย
ของกินหน่อยจนใจผู้กิน
กล้วยฉาบหรือเขาเรียกอย่างไรนี่ฮะ นะครับ ชิ้นละถุงละ20 บาทนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย
เอาละแม่ค่ะเครื่องร้อย
นะครับ จนใจเหลือเกินนะครับ จนใจเหลือเกินนะครับ
ใจมาก
นะครับลาภพระอาหารเสือก็แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างแต่ละวันนะครับ <laughs> ได้ยินหลวงพ่อใหญ่เพิ่นบอก ลาภพระอาหารเสือว่าแล้วแต่สิหา
แต่สิหาได้
แล้วแต่สิหาได้ เด้อนะครับ โยมเขาก็มีเท่าไหร่เขาก็มาถวายเท่านั้นนะครับ ตามที่มีเหมือนกันนะครับ ส่วนพระเราก็พิจารณานะครับ มีกล้วยก็หาร3นะครับ <laughs> มีกล้วย1ลูกก็หาร3นะครับ
โยมมันก็ได้สิหาใช้มา
โอ้
ได้สิหาใช้แล้ว
หาร 3ไข่ก็หารหายด้วยเนาะ นี่นะครับองุ่นนะครับนี่
หามาทำบุญญาติโยมก็ได้เนาะ
องุ่นคือมีย่ามนี่คือหรือมีตลอดปีมั้ง
องุ่นนี่เขาสิมีตลอดเลยค่ะ
องุ่นมีตลอดปีนะครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกผลไม้นะครับทำหน้าที่เฉพาะคัดของหวานนะครับ แม่ชีกิฟนวลแย้มนะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนี่ย อำเภอหนองพอกบ่เหรอ
โพนทองค่ะ
อำเภอโพนทองนะครับกำลังจะเปลี่ยนอำเภอให้แล้วนะครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยขออนุญาตถ่ายภาพจิตรกรรมที่โรงครัวนะครับ หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จนะครับ ก็แอบมาที่โรงครัวนี่นะครับ ถ่ายแม่ชีแม่ขาวจอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนมากก็อายุ ครึ่งค่อนไปแล้วนะครับ ค่อยมีโอกาสได้มาบวชที่จริงก็บวชแต่หนุ่มอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยกาลเวลามันผ่านมานานนะครับ เด้อนะครับ คงจะมีแต่แม่ชีนครพนมคนเดียวนะครับหนุ่มกว่าเพื่อนนะครับไม่รู้แม่ชีแหม่มหรือแม่ชีเปิ้ลนะครับยังจำชื่อไม่ได้อยู่นะครับเนี่ย <laughs> จากบ้านทับบ่อนะครับเพิ่งจะมาบวชไม่กี่ปีนี้นะครับ ยายบ่เนี่ยมาบ่ยาย
ยังเลยค่ะ
เด้อนะครับพี่สาวลุงตานะครับ
ให้พักค่ะ
โอ้ย
ยายก็อยากลงมาอยู่แต่ให้พัก
พักซะ ใกล้สิ80แล้วเว้ย <laughs> ดูแลสุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตาอยู่ตรงนี้นะครับทำถวาย
แม่นค่ะ
ภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ดูแลทุกอย่างนะครับ พออายุมากขึ้นนี่ภัตตาหารก็ต้องสำคัญนะครับ การพักผ่อนก็ต้องสำคัญ <laughs> อากาศก็ดีด้วยนะครับอารมณ์ก็ดีด้วยแต่ว่าเหลือสองอย่างคืออาหารและ ภัตตาหารแล้วก็พักผ่อนนะครับ เห็นเพิ่นไปใส่บาตรอยู่ยังนั่งอันนี้อยู่โอ้ยวะ
เมื่อวานนะคะ
แม่น หน้าตาสดใสอยู่นะครับแต่ต้องการพักผ่อนนะครับ โทรไปที่บ้านนะครับโยมแม่ก็ไม่สบายนะครับ ไม่สบายเป็นหอบนะครับไปฉัน หืดหอบนะครับไปฉันยาทานยาแล้วก็ดีขึ้นนะครับ
อากาศดี
เหลือหลานน้อยนะครับหลานน้อยทั้งสองไม่สบายเป็นหวัดนะครับเป็นไข้นะครับก็เลยมาหาหลานไม่ได้นะครับกลัวจะติดไข้จากหลานหรือจะติดหลานจากไข้นะครับ <laughs>
ทั้งสองอย่างค่ะ
ต้องวิดีโอคอลเอานะครับแต่อยากเห็นหน้าหลานนะครับ
เอ้า
<laughs> ยุคสมัยใหม่นะครับนี่ไม่ต้องเดินทางไปเยี่ยมบ้านได้เสียเงินค่ารถนะครับ เด้อนะครับอยู่ไกลแค่ไหนก็ติดต่อกันได้นะครับสมัยนี้นะครับเนี่ย ได้ยังถวายหลวงตาวันนี้
วันนี้ทำแกงลูกชิ้นปลากาย
แกงลูกชิ้นปลากาย รับสมัครอยู่เด้อแม่ครัวนะครับใครจะมาช่วยดูแลที่งานครัวโดยเฉพาะภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานี่พิเศษนะครับจืดๆไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่น้ำปลานะครับ
ไม่ต้องปรุงอะไรมาก
ขอแต่เพียงทำสุกก็พอนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอุปถากนี่ <laughs> หันหน้าหนีเลยนะครับ พอจะได้แต่ของหวานนะครับ <laughs> ปลาปิ้งก็ป่นให้ละเอียดนะครับ
ใช่
โอ้ย
เคี่ยวไม่ได้
บ่ได้ดอกเด้อ เด้อนะครับ อยากให้เห็นความเป็นไปนะครับอยู่ด้วยกันที่โรงครัวนี้นะครับเนี่ย เลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ โดยเฉพาะพระนี่เลี้ยงยากสุดนะครับ
หมายถึงพระอาจารย์รูปเดียวใช่ไหมคะ
โอ้ย นะครับสมบูรณ์นะครับกับผมอาตมาภาพนะครับมาอยู่ที่เก่าบ่อนี้น้ำหนักขึ้นเหลือเกินนะครับ ส่วนความจำนั้นลดลงตลอดนะครับหนังสือที่เคยเรียนแทบจะจำไม่ได้เลยนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับเนี่ย เด้อ นี่นะครับนี่ มีหน่อไม้ ใช่หน่อไม้ส้มไหมเนี่ย
ค่ะ
นึกว่ากรอยนะครับ ทำอะไรถวายพระนะเนี่ย
แกงหน่อไม้ใส่ไก่
แกงหน่อไม้ใส่ไก่นะครับนี่เนื้อไก่นะครับถ้าเนื้อหมูจะไม่สีแบบนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตก็แล้วกันนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นโรคเกาต์ก็งดไว้นะครับวันนี้นะครับนี่ <laughs> เห็นโยมพ่อที่บ้านนะครับ จะไปรับยาที่โรงพยาบาลนะครับ ทานยาไว้นะครับเมื่อก่อนนี้สัตว์ปีกนี่ทานไม่ได้เลยนะครับ ทานเมื่อไหร่ก็ไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลยนะครับเนี่ย โรคเกาต์นะครับ แต่ทุกวันนี้มียานะครับ เด้อนะครับ บางอย่างมันก็เว้นไม่ได้นะครับคนยากคนจนนี่มัน ห้ามยากนะครับเห็นลูกเห็นหลานกินก็อยากกินด้วยนะครับเนี่ย เสียนอย่างละพระอีตูนี่
อันเด็ดให้คุณแม่ยงค่ะ คุณแม่ยงคุณปู่ เฮ็ดกับข้าว
นะครับ แม่ครัวหายไปหนึ่งท่านนะครับแม่ชี บุญเทียมศรีละอองนะครับ เดินทางไปงานศพญาติพี่น้องที่จังหวัด อย่างมหาสารคามหรือขอนแก่นเหรอ
ค่ะ
มหาสารคามนะครับบ้านโนนหินแห่โนนอุดมโน่นนะครับ เคยไปครั้งหนึ่งตั้งแต่โน่นนะครับ10 กว่าปีก่อนนู่นนะครับนี่ เด้อนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้ที่โรงครัวนะครับ ต่างคนต่างช่วยงานกันนะครับแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเขาบ่อนะครับนี่ ตื่นมาแต่ตี 3นะครับแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเขาบ่อนะครับมาเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ พนักงานลดลงไปหนึ่งท่านนะครับ ประกาศรับสมัครนะครับนี่อายุไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยววุฒิการศึกษาและอายุนะครับน้ำหนักก็ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อันจะ
ไฟนี้พิจารณาเป็นพิเศษ
โอ้ย
พิเศษอะไรบุญเยอะบุญเยอะ
นะครับว่าจะไม่ขำมันก็อดไม่ได้นะครับเพราะมี ทั้งคนผอมและก็คนสมบูรณ์นะครับ เด้อ แต่ว่าแข็งแรงที่สุดแม่ชีเลียมนะครับผมผอมแต่ว่าสุขภาพดีนะครับ ไม่ค่อยไปเยี่ยมคุณหมอนะครับ นอกนั้นเราไปเยี่ยมแต่คุณหมอนะครับเนี่ย เป็นยังถวายพระเนี่ย
ออมเหรอคะออม
อ
ออมฝักเหรอคะ
อมฟัก นึกว่าจะออมไก่นะครับออมฟักนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับเครื่องมันเยอะนะครับจะสับก็คงจะไม่ไหวจะตำก็คงจะไม่ไหวนะครับต้องมาปั่นนะครับเนี่ย เด้อกว่าจะทำถวายพระนะครับ คุณแม่สานะครับ เจ้าของร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับนี่
ยกกิจการให้เขาแล้ว อดีตค่ะ
โอ้ย นะครับรอฟังอยู่นะครับไม่กล้าพูดตรงนะครับเดี๋ยวจะ ยกกิจการให้แล้วนะครับชั่วคราวนะครับ
ทางนั้นส่งเสบียงทางนี้
<laughs> ทำอาหาร
ถวายเจ้าค่ะ
เด้อนะครับ พอ
เอาของมาเข้าโรงครัวบ่อยอยู่ค่ะ
เสร็จการเสร็จงานนะครับ ครอบครัวเจริญแล้วรุ่งเรืองแล้วนะครับสามีภรรยา <laughs> ลูกเต้าก็เจริญหมดแล้วนะครับจนโตหมดแล้วก็มาเข้าวัดนะครับนี่ปฏิบัติธรรมนะครับเอาบุญพิเศษนะครับนี่
ทางโน้นสมบูรณ์
เลี้ยงพระเลี้ยงเณร
ทางโน้นสมบูรณ์ทางนี้ก็สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์นี่มันมีหลายสมบูรณ์นะครับ <laughs> แม่ชี นะครับท่านเลี้ยงมองมาทางนี้นะครับพอพูดว่าสมบูรณ์นะครับนี่ขอโทษขออภัย เด้อนะครับ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่แม่ครัวนะครับถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่อร่อยจริงนะครับ <laughs> แต่ถ้าแม่ครัวผอมนี่อาหารสุขภาพนะครับนี่ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับอยากถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ แต่ละเช้าก็วนมาวนไปที่โรงครัวนี่นะครับ ทำวัดเสร็จก็แอบมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ
สาธุค่ะ
มีแต่หน้าเดิมๆนะครับแต่ละวันแม่ชีแม่ขาวนะครับ
หน้าเดิมหน้าเดิมกับสภาพเดิมหมดละค่ะ
แต่ว่าภัตตาหารบางวันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะสภาพเดิมบ่
จะภาพเดิมบ่ตีฮะ
สภาพเดิมสภาพเดิม
สภาพเดิมไหมนะครับแม่ชีเขาถามนะครับก็คงจะเหมือนเดิมนะครับเดินหน้าสามถอยหลังสองนะครับ <laughs> นี่นึ่งข้าวนะครับนึ่งข้าวหุงข้าวต้มผัก หลายอย่างมากประการนะครับและก็มีหม้อยานะครับนี่ หม้อยาสมุนไพรสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่
ถามอะไรที่หมอยา
นี่ก็ยานะครับนี่ น้ำยานางนะครับ ไม่รู้ไปใส่อะไรบ้างนะครับนี่
ใส่แกง
แกงยังแกงหน่อไม้นี่บ่
อันนั้นแกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้นะครับเนี่ย
อันนี้ครัวนอกอันนั้นครัวหลวงตา
โอ้ย
ที่ทำอยู่นั่นคือของหลวงตา
นะครับรับผิดชอบคนรับแผนกจนไล่ชื่อไม่ถูกนะครับ ใส่ของปูกรอบอยู่ใส่บานนี้
ปูกรอบอยู่น้ำเวลา
ปูกรอบเยี่ยมเมลาที
จ้า
นะครับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ฟันไม่เหลือเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเคี้ยวหมากนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย
ทานไม้ไผ่แล้วนะ
ทานมาแต่ใส่หือนี่หือพระคู่บ่เฮ็ด
เขากู้แล้วนี่
โอ้ไม่ไผ่คือเป็นทานดีเถอะหือ
เป็นดีค่ะแห้งอยู่ดีแต่ว่าเราหันสีเทา
ไม้ไผ่มาแต่ตอนใดนี่นอนี่
ไม่ไผ่อันที่เพิ่นตัดอยู่ในวัดนี่แหละค่ะที่เพิ่นปลูกอยู่ข้างหน้า
โอ้ ไม้ไผ่ก็เป็นถ่านได้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่มีถ่านไม้ไผ่นะครับมีแต่ฝุ่นนะครับนี่ มันเป็นแบบใหม่เนาะแบบเผาถ่านใหม่เนาะ
เพิ่นเผา
เป็นถังเนาะแบบถ่านเผาถ่านไร้ควันเนาะ นี่นะครับไม้ไผ่นะครับ สงสัยไม้ไผ่จะหมดวัดแน่ๆนะครับต่อไปนี้นะครับนี่
ยังมีอยู่หั่นเด้ที่ไปขนมาแต่หนองงูเหลือมอันของญาติโยม้
โอ อันที่โยมเพิ่นถวายมาตอนนั้น
ค่ะย่าง
นะครับ
เพิ่นบ่มีบริวารไปเอามา
เสียดายอยู่
ก็เลยบ่ได้
มันอันไผ่นั่นมันไผ่อันทั้งกลทั้งในมันบ่หลายมันแน่นดีเด้
กันนี่
แบบนั้นเผาดีนะครับ
ประเภทเดียวกันค่ะ ไม่ประเภทเดียวกันมีแต่
เด้อนะครับนี่ นะครับเรื่องอยู่เรื่องฉันเรื่องกินนี่เป็นเรื่องยากที่สุดนะครับ ยิ่งไม่ได้กินยิ่งยากใหญ่เลยนะครับ <laughs> มีเทพบุตรพ่อขาวนะครับหนึ่งท่านนะครับปลุกสามเณรขึ้นทำวัดตั้งแต่ตี 3นะครับนี่ เด้อนะครับ พาแม่ขาวแม่ชีผู้เฒ่าผู้แก่ไม่สะดวกเดินไกลนะครับทำวัดสวดมนต์ในอุโบสถการประเรียนนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาถ่ายภาพนะครับกับผมอาตมาภาพนะครับ เด้อได้ยินแต่เสียงนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับที่โรงครัววัดบ้านเขาบ่อนะครับผู้ใดมีกำลังนะครับ ปรารถนาจะมาช่วยงานที่โรงครัวยังรับสมัครอยู่นะครับ อายุไม่เกี่ยวนะครับ อายุไม่เกี่ยววุฒิการศึกษาไม่เกี่ยวน้ำหนักไม่เกี่ยวนะครับได้หมดนะครับ ขอเพียงสุขภาพดีหน่อยนะครับ
อาหารอร่อยรับหมด
โอ้ นะครับทำไม่แซ่บก็มาเป็นลูกมือก็แล้วกันนะครับ พอได้ทะเลาะกับแม่ชีวัดบ้านกบวนะครับ <laughs> พอขาวหัวเราะเลยนะครับไม่รู้จะมาทำงานหรือจะมาทะเลาะกันเนาะ แต่ละแผนกนะครับนี่ มาดูของหวานนะครับไม่รู้จัดการยังสงสัยยังคิดไม่ออกนะครับ คิดไม่ออกว่าจะแบ่งยังไงนะ เด้อนะครับขอโทษขออภัยมาถ่ายรอบที่สองนะครับเนี่ย ดูว่าแม่ชีท่านจะแบ่งยังไงนะครับแบ่งผลหมากรากไม้นี่นะครับให้มันทั่วถึงนะครับ ผลไม้มีประมาณเท่านี้นะครับกล้วยหมดแล้วนะครับนี่ เหลือแต่กล้วยตากนะครับ ไม่รู้กล้วยอะไรนะครับเรียกชื่อนะครับนี่ เด้อ แต่ละวันก็ลุ้นนะครับว่าจะมีญาติโยมนำอะไรมา ถวายนะครับ โดยปกติญาติโยมมาจังหันจะได้ประมาณ นะครับ 20% มากที่สุดนะครับ วันธรรมดาก็จะประมาณ 15% นะครับ เด้อประมาณ10กว่าท่านด้วยกันนะครับที่มา ถวายภัตตาหารเช้านะครับนอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจาก โรงครัวนี่นะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของแม่ชีแม่ขาวนะครับช่วยงาน แผนกผักนะครับแม่ชีเรียมปิตพรมนะครับนี่หนุ่มที่สุดนะครับนี่ แข็งแรงที่สุดนะครับไม่เคยมีโรคมีภัยนะครับ จะชมแม่ชีกิฟก็สงสัยแต่ชมไม่สนิทนะครับว่าแข็งแรงนะครับ <laughs> ส่วนมากก็อายุมากนั้นนะครับ นี่นะครับ เมชิล่านะครับทำความสะอาดปัดกวาดนะครับ ตรงที่ถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะมากล่าวอนุโมทนาอยู่ตรงนี้นะครับ วันไหน ถ้าพระเดชพระคุณหลวงตาไม่สะดวกนะครับ ก็มอบให้พระเจ้าหน้าที่นะครับ พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์อัควังโสนะครับ เป็น โฆษกนะครับ ประจำวัดนะครับนี่ทำหน้าที่กล่าวอนุโมทนานำพาถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ ทุกๆวันนะครับ เด้อ อาศัยว่าอยู่ด้วยกันมากๆนะครับ เฉพาะพระนี่ปกติเกือบ90รูปนะครับ ช่วงจำพรรษานี่92นะครับ สามเณร5นะครับแม่ชีแม่ขาวประมาณ เกือบ40ชีวิตด้วยกันนะครับ พอออกพรรษามา ครูบาอาจารย์ที่อยู่ประจำนะครับ ก็แวะเวียนกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ เยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองนอนนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ที่อยู่ไกลๆ ออกพรรษาแล้วก็มาเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดี๋ยวเป็นปกติอย่างนี้นะครับนี่ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ได้เปิดจัดงานนะครับ แต่ว่ามีครูบาอาจารย์ผู้เคยมาอยู่นะครับ อยู่ปริวาสนะครับ ท่านก็จะมา ขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ คณะสงฆ์ก็จะสวดปริวาสให้นะครับ พออยู่ปริวาสสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ขอมานัตนะครับ คณะสงฆ์ก็สวดให้นะครับ จนถึงอัพภานนู่นนะครับนี่ เด้อนี่กิจกรรมช่วงเช้าๆที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเด้อ